จากคำถามความรักจำนวนมากมาย ที่ถูกส่งเข้ามาถามพี่อ้อยพี่ฉอดกลายมาเป็นพอดแคสต์ตอบปัญหาหัวใจ เต็มรูปแบบครั้งแรกของพวกเรา สวัสดีค่ะพี่ฉอดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
และนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์
ค่ะ มาเจอกันค่ะ
มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุยกันถึงถึงเรื่องรักเก่าๆดีกว่า เรื่องแฟนเก่า
อืม
เรื่องรักเก่า คุยยังไงก็คุยไม่จบค่ะ ต่อให้บอกว่าหมดเวลาของเราแล้วนะคะ แฟนเก่านะรักเก่าๆผ่านไปแล้วนะคะ แต่มันก็คือความทรงจำที่มันไม่หายไปและหลายๆครั้งมีผลต่อความรักครั้งใหม่ด้วย
แต่มันก็มีสองแบบเหมือนกันนะคะพี่อ้อย
ค่ะ
แบบเลิกกันตอนแบบไหนอะ
อ่าอ่าอยู่ที่ว่าจบยังไง
คือบางคนอะบางคนอาจจะเลิกกันแบบที่ไม่อยากจำอะไรอีกแล้วอะ แบบอยากลืม
ค่ะ
อยากจะแบบว่าไม่เอาไม่เอาเหมือนครั้งหนึ่งไม่ไม่เคยมีความรักอันนั้นอยู่ก็จะเป็นอีกแบบนึง
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นแบบที่แบบ
ค่ะ
อื้อหือ จากไปทั้งยังรัก
อืม
หรือเป็นฝ่ายถูกบอกเลิกอันเนี้ย
อันนี้ก็เจ็บนาน
เราจะรู้สึกว่าแบบ
อืม
มันจะต้องแบบคิดถึง แล้วยิ่งเวลาแบบไปตามสถานที่ต่างๆเนาะ ที่เคยแบบว่าไปด้วยกัน
ค่ะ ใช
เห็นข้าวเห็นของที่เคยฝากให้กันไว้หรืออะไรก็ตามนั้นเนี่ย
่
มันก็จะคิดถึงคิดถึงคิดถึงสิ่งเก่าๆรักเก่าๆนั้นทุกที
ใช่ ค่ะยิ่งจำนวนปีนานๆนะคะ โอ้โฮ คราวนี้มีอดีตในความทรงจำกับสถานที่เยอะมากอะค่ะ
เออไม่รู้จะ ไม่รู้จะคือพอเลิกกับเขาแล้วเนี่ย
จะหนียังไง <chuckles>
ไม่รู้จะยืนอยู่บนแผ่นดินไหนค่ะ ไปที่ไหนก็จะมีทุกที่เต็มไปด้วยความทรงจำ
ใช่ๆ ใช่ค่ะ วันนี้จะรวบรวมคำถามเกี่ยวกับรักเก่าๆนะคะ มาคุยกันนะ
ค่ะ
น้องแหม่มค่ะ หนูกำลังสับสนกับคนคนหนึ่งอยู่ค่ะ เขาเป็นแฟนเก่าของหนูเอง คบกันประมาณไม่กี่เดือน ก็เลิกกันไป แต่แล้วสัก สองสาม เดือนผ่านไป เขากลับมาติดต่อ หนูพยายามจะไม่ตอบอะไร แต่เขาก็ยังตื้ออยู่ดี ก็เลยตัดสินใจตอบกลับเขา พยายามจะเคลียร์ทุกอย่างให้จบ แต่เหมือนกับว่าเขาไม่ปล่อยหนูอะค่ะ เวลาล่วงเลยมาจะสี่ปีแล้ว โอ้ ทำไมปล่อยให้เวลานานขนาดเนี้ย
อืม
เขามีแฟนใหม่ไปนานแล้วนะคะ แต่ก็ยังจะมายุ่งกับหนูอีก หนูไม่รู้จะทำยังไงแล้ว หนูอยากรู้ว่าที่เขาพยายามติดต่อเราถามนู่นถามนี่ เขายังมีใจให้หนูอยู่หรือเปล่า หรือว่ายังไงคะ พี่ว่ามันติดตรงคำถามหนูเนี่ยแหละ
อืม ค่ะ
<chuckles> น้องคะ คิดแต่สิ่งที่เห็น อย่างเดียวพอ คือก็เขายังติดต่ออยู่ แต่เขามีแฟนใหม่ไปนานแล้วนะ เขาติดต่อเรา เออ เป็นยังไงบ้าง ถึงยังไงบ้าง ก็คุยกับเขาเท่าที่เราพอใจจะคุย แต่น้องไม่ต้องไปนั่งคิดว่าเขายังมีใจให้หนูอยู่หรือเปล่าคะ
ค่ะ
พอเจอประโยคนี้เข้าไปเนี่ย เหมือนกับน้องแหม่มนั่นแหละ ที่ยังมีใจกับเขาอยู่ใช่ไหมล่ะ ดูเหมือนการมาของเขาก็เลยดูมีผลต่อใจน้องเหลือเกิน
พี่ว่าตอบง่ายๆก็คือ ถ้าเขายังมีใจให้เราจริงๆ
ค่ะ
เขาคงไม่ไปหาผู้หญิงอื่น
เออ มันก็ชัดๆใช่
ใช่ไหมคะอันนี้เป็นเรื่องปกติเนอะ ถ้า ถ้าเกิดจะมีใจให้เรา
ค่ะ
การจะกลับมาขอคืนดีหรือใดๆนั้น มันก็คงไม่ใช่เรื่องยาก
ค่ะ
ไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปมีผู้หญิงอื่นเลย แต่ก็มีบางคนค่ะ คิดไปอีกแบบหนึ่งว่าแบบ เนี่ยคิดดูสิเขาไปมีผู้หญิงอื่นแล้วอะ เขาก็ยังลืมฉันไม่ได้เลย
ก็ยังมาหาฉัน <chuckles>
เขาก็ยังกลับมาหาฉันเลย
แล้วแต่คิดจริง
อ๋อถ้าแบบนั้นแปลว่าเขาเป็นผู้ชายนิสัยไม่ดีน้อง
ๆ ค่ะ
เอาจริงๆ ถ้าผู้ชายคนหนึ่งที่มีแฟนใหม่ไปแล้ว ยังอยากคิดกลับมาคุยกับแฟนเก่า ถามไถ่ทุกข์สุขโน่นนี่นั่นอยู่ ก็แปลว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้น่ารักพอนะคะ เพราะเขากำลังนอกใจแฟนมาคุยกับเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ พี่ว่าก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราน่าจะชื่นชมยินดีกับการที่เขาพยายามติดต่อมา
อืม
ถามเขาไปตรงๆบ้างก็ได้
ค่ะ
เธอมาติดต่อฉันอยู่อย่างเงี้ย ไม่กลัวแฟนเธอว่าอะไรเหรอ
อืม ค่ะ
ฉันน่ะเกรงใจแฟนเธอนะ ไม่อยากทำให้แฟนเธอไม่สบายใจ
ค่ะ
ลองถามตอบกลับไป แล้วดูสิคะว่าตอบว่าอะไร
อืมค่ะ
อีกละ เราก็จะรู้ว่าไอ้คำตอบของเขานั่นแหละ มันคือความคิดของเขา
ค่ะ
มันคือวิธีคิดของเขา
ใช่
แล้วเราจะได้รู้ลึกซึ้งลงไปอีกว่าผู้ชายแบบเนี้ยเนอะ มันควรจะเป็นคนที่เรายังมีใจให้เขาอยู่หรือเปล่า
ค่ะ เขาไม่ปล่อยหนู หรือหนูก็ไม่ยอมไปจากเขาสักทีนะคะ น้องบอกโหแล้วปล่อยเวลาล่วงเลยมาสี่ปีแล้วอะ เขาก็มีแฟนใหม่แล้วก็ยังทักเราไปด้วย อันหนึ่งเท่าที่เราเคยคุยกันนะคะ กลับมาทักไม่ได้แปลว่ากลับมารักซะหน่อย
อืม
นะคะแหม่มนะ
หรือจริงๆเขามีมารยาทดี
ก็แค่รู้สึกว่าเออ
<chuckles>
ก็เคยเป็นแฟนเก่า ก็วันนี้ก็น่าจะคุยกันได้เป็นเพื่อนกัน
ค่ะ ก็มีแบบนั้นก็มีนะคะน้องแหม่มนะ
ใช่ ค่ะ
เราไปน้องอุ้ยค่ะ น้องอุ้ยบอกว่าอยากจะปรึกษา คือคบอยู่กับคนคนหนึ่ง แรกๆเขาเป็นคนดีมาก แต่พอคบมันมาระยะหนึ่ง
ค่ะ
เขาก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน จากคนที่ไม่เคยทำร้ายร่างกายก็ทำ
โอ
แล้วเวลาที่เขาดื่มกับเพื่อน
้
เขาชอบพูดถึงคนเก่า ชอบพูดถึงคนที่เคยไปมีอะไรกัน ซึ่งหนูไม่โอเค หนูเลยตัดสินใจบอกกับเขาว่าอย่าพูดเรื่องพวกนี้ได้ไหม เขาก็บอกกลับมาว่าหนูจะเอาไปคิดทำไม เรื่องมันผ่านไปแล้ว หนูก็ตอบกลับไปว่าใช่ เรื่องมันผ่านมาไปแล้ว แล้วคุณจะเอามาพูดทำไม ในเมื่อเราเป็นแฟนคุณ คุณไม่นึกถึงความรู้สึกแฟนคุณบ้างเหรอ เขาก็บอกว่าจะพยายามก็แล้วกัน หนูควรจะทำยังไงต่อดีคะ ถ้าเขายังวนเวียนพูดถึงแต่คนเก่าๆเห็นไหม
อืมค่ะ
นี่แหละ
<chuckles>
ที่พี่เคยบอกว่าเวลาอยากรู้อะไรให้ลองตั้งคำถาม
ค่ะ
แล้วคำตอบของเขาอ่ะ มันจะทำให้เรารู้ว่า อ๋อเขาเป็นคนที่คิดได้แค่นี้เองเหรอ
อืม ใช่ ดูเขาตอบสิคะ อา จะพยายามให้แล้วกัน <chuckles>
อืม คิดว่าทำไมเรื่องมันผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้วแล้วพูดทำไม
อืม
เออ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าอันหนึ่งนะน้องอุ้ยนะ ถ้ายัง ยัง ยังอยากจะเดินต่อนะคะอุ้ย พี่อ้อยว่าก็ลองปรับวิธีคิดของเรา เฮ้ย ถ้าเขารักกันจริงเขาไม่ทิ้งให้เป็นแฟนเก่ากันหรอกมั้ง ในที่สุดตอนนี้เราเป็นแฟนปัจจุบัน ลองทำเวลาที่เราเป็นแฟนปัจจุบันณเวลานี้ให้ดีที่สุดก่อน ไม่อย่างนั้นถ้าน้องแบบ ทำไมอะพูดถึงคนเก่าอีกแล้ว แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะไม่ได้ทะเลาะกันที่เรื่องละ เราจะทะเลาะกันที่อารมณ์ละ เราก็จะเริ่มเอาชนะ เราก็จะเริ่มทะเลาะกัน และเขาก็จะยิ่งรู้สึกโหยหาคนเก่า เพราะคนที่อยู่ด้วยในปัจจุบัน ดูวุ่นวายกับชีวิตจังเลย ดูมีเรื่องให้ต้องอธิบายเยอะจังเลย เพราะฉะนั้นถ้าอุ้ยยังอยากจะเดินหน้าต่อนะ พี่ว่าคิดไปเลย แหมคิดถึงคนเก่าจังเลยนะ ให้กลับไปเอาปะล่ะ คือเราพูดออกไปบ้างก็ได้นะคะ อย่าเพิ่งรู้สึกว่าพอเขาพูดถึงคนเก่าปั๊บ ฉันจะต้องเอามาจมทุกข์ จมทุกข์ทรมานว่าพูดทำไม พูดทำไม ไปบีบปากเขาก็ไม่ได้ไงคะ เพราะเขาพูดไปแล้ว เพราะฉะนั้นลองสร้างปัจจุบันดีๆ เผื่อจะแทนที่วันเก่าๆของเขาสิ เราทำได้ไหม
ค่ะแต่อันถึงที่ค่อนข้างอันตรายจ้ะ คือทำร้ายร่างกาย
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ควรยอมอะค่ะอุ้ย
อืม
ไม่รู้สิ
ค่ะ
ไม่ว่าจะในสถานการณ์ไหนก็ตาม เรา เราไม่มีเราไม่สามารถจะปล่อยให้ใครมาทำร้ายร่างกายเราได้เขาไม่มีสิทธิ์อะไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือเป็นใครก็ตามอันนี้เป็นข้อสำคัญมากซะยิ่งกว่าพูดถึงแฟนเก่าอีก
ค่ะ ค่ะ
เอาจริงๆนะคนพูดถึงแฟนเก่ายังพอแบบ
<chuckles> ยัง ยังหยวน
เออเออหยวนหยวนได้เพราะเราไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดอะไรอย่างมากก็เจ็บใจแต่ทำร้ายร่างกายเนี่ยทั้งเจ็บตัวและอาจจะตายได้
ๆได้ <chuckles> ค่ะ อืม
งั้นพี่ให้ความสำคัญกับเรื่องทำร้ายร่างกายมากกว่า
ค่ะ
เราไม่ควรปล่อยให้เขาทำนะคะอุ้ยนะ
ค่ะ
ต้องหาวิธีแก้ไข
และส่วนใหญ่ไม่เคยน้อยลง ถ้าครั้งหนึ่งเคยทำได้ขนาดนี้แล้ว ครั้งต่อไปอาจจะรุนแรงมากขึ้นนะคะ อย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องปกตินะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เขาบอกว่ามันมีเรื่องของการต่อต้านความรุนแรงในครอบครัวค่ะ คนไทยเรามีการตบตีกันในบ้าน แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยร้องขอความช่วยเหลือเลย
อืม
ดีแค่ไหนที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นยังมีคนที่รอดมาเล่าสู่กันฟังแบบเนี้ย มีคนที่ไม่รอดอีกเยอะนะคะอุ้ยนะ
แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าตายไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะคะเพราะพลาดพลั้งมือไปเนี่ย
ใช่ จริง
อยู่ๆเราก็ตายโดยเหตุอันไม่ควรนะน้องยุ้ยอย่าอย่ายอมนะต่อไปน้องจ๋านะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้องจ๋าบอกว่าพอดีหนูเพิ่งเลิกกับแฟนได้อาทิตย์หนึ่งเหตุผลที่เลิกคือเขาบอกว่าตอนนี้หนูไม่ใช่ความสุขของเขาแล้วก่อนเขาไปเขาบอกว่ายังรักและเป็นห่วงเราอยู่แต่กลับมาไม่ได้หนูก็ถามนะคะว่าเพราะเขามีคนอื่นหรือเปล่าเขาบอกไม่มีเพียงความสุขของเขาตอนนี้ไม่ใช่หนูอีกต่อไป
อืม เออ อันนี้แรง <chuckles>
ฟังดูใจร้ายมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะหนูก็ยังรักเขาอยู่มากยังคิดถึงเขาและเขาเองก็เป็นแฟนคนแรกของหนูด้วยหนูควรจัดการกับความรู้สึกของหนูตอนนี้ยังไงดีหนูไม่อยากเลิกกับเขาเลย
ค่ะ ไม่รู้สิวิธีการในการจัดการกับความสุขของตัวเองตอนนี้ก็คือ เฮ้ย เขาอยู่กับเราแล้วเขาทุกข์นะ เพราะฉะนั้นฉันเองก็ไม่อยากเอาหัวใจฉันไปรบกวนเธอมากมายหรือเปล่า
อืม
มันเป็นเรื่องของวิธีคิดอะค่ะ หนูเลิกกับเขาได้แค่อาทิตย์เดียว และในเมื่อเขายืนยันขนาดนี้นะ ซึ่งน้องอาจจะบอกว่าฟังดูใจร้ายมากเลยค่ะ แต่ความใจร้ายของเขาก็ดูมีความชัดเจน หลายๆครั้งความชัดเจนจะทำร้ายเราได้น้อยกว่าความคลุมเครือนะคะ มีคนเยอะมาก ทำเหมือนแบบว่าพอถามว่ารักไหม อ๋อ รัก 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 แล้วก็เฉยชา เดินหน้า แล้วก็ไปเผลอนอกใจ แต่อันนี้ของเขาชัดเจนเลยว่า ไม่ว่ะ ความสุขของฉันไม่ใช่เธอแล้วอะ เขาพูดตรง เราต้องยอมรับความตรงนี้ให้ได้ เมื่ออยู่กับฉันแล้วทุกข์ เราจะแยกย้ายไปมีความสุขกันไกลๆค่ะจ๋า ค่อยๆทำใจ หนูไม่อยากเลิก แต่ความรักเป็นเรื่องคนสองคน หนูไม่อยากเลิก แต่เขาก็ไม่อยากเดินต่อแล้วอะ
ค่ะและเหตุผลในการที่เขาเป็นแฟนคนแรกของเราก็ไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้เขาต้องอยู่กับเราทั้งที่ไม่มีความสุขแล้วอ่ะฉันก็ปะก็เธอเป็นแฟนคนแรกของฉันไงเธอก็ต้องอยู่กับฉันสิอันนี้ไม่ใช่เหตุผลเลยนะคะเพราะฉะนั้นแต่พี่เข้าใจนะว่าน้องจ๋ายังไม่อยากเลิกนั่นแหละยังรักเขาอยู่นั่นแหละแต่อย่างที่บอกค่ะความรักคนสองคนต้องตกลงกันถ้าคนหนึ่งอยากหยุดแต่อีกคนหนึ่งอยากไปมันก็ไปไม่รอดอยู่ดี
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรทั้งนั้นนะคะ
ด้วย ด้วยความเป็นติ่งเกาหลีค่ะล่าสุดเขามีเพจหนึ่ง
ค่ะ
เขาไปรวบรวมความเชื่อเรื่องความรักของคนเกาหลี หนึ่งในหลายๆข้อนั้นเขาจะพูดอันนี้ไปเลยนะคะ บอกว่ารักครั้งแรกมักไม่สมหวัง
อืม
เออ แต่จริงๆมันเป็นวิธีการให้สติอย่างหนึ่ง เรามักจะไปยึดติดกับคำว่าเป็นรักครั้งแรก
ค่ะ
แต่ถ้ารักครั้งแรกมันไม่ดีก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย หลายๆครั้งรักครั้งแรกที่เขาบอกบอกไปเลยว่าให้ทำใจไปเลยว่ารักครั้งแรกไม่สมหวัง เราจะได้ไม่ต้องไปคาดหวังกับอะไรเยอะ และอย่างน้อยมันคือบทเรียนในการที่ทำให้ความรักครั้งต่อๆไปดีขึ้น
ค่ะรักครั้งแรกไม่จำเป็นต้องเป็นรักครั้งสุดท้ายอะค่ะ
นะคะ ใช่
เนาะ
ค่ะ น้องรุ้งค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ๆ หนูขอคำปรึกษา หนูอยากรู้ว่าถ้าแฟนใหม่อยากรู้เรื่องส่วนตัวของเรากับแฟนเก่า ทำไมถึงอยากรู้เนาะ
อืม
ควรเล่าดีไหมคะ บางทีหนูคุยกับแฟนใหม่ มันจะมีประเด็นโยงเกี่ยวกับเรื่องแฟนเก่า ซึ่งบางเรื่องก็ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเลยแหละ ไม่อยากบอกอึดอัดมาก แต่แฟนก็ถามเซ้าซี้ บางทีหนูบอกไปก็มานอย มางอนหนู พอหนูไม่เล่าก็ไม่พอใจ คิดว่าเรื่องแค่นี้ยังบอกกันไม่ได้ แบบนี้ควรทำยังไงคะ
<chuckles>
เออแฟนหนูน่ารำคาญนิดหน่อย
เออแปลกดีนะ เออ
<laughs> จะบ้าเหรอ
เออ
คือเรื่องบางเรื่องคือส่วนตัวคือส่วนตัว และ และพอเราไม่เล่า อ๋อ ทำไมเรื่องแค่นี้บอกกันไม่ได้แต่พอเล่าแล้วเธอก็มานอย
อืม
คือไม่รู้นะรุ้งนะ เป็นพี่พี่ก็จะถามว่าเดี๋ยวก่อนเธอ
จะเอายังไง
เออ ตกลงเอายังไง เธอคือคนปัจจุบันของฉัน
เออ
เหมือนกัน ถ้าฉันรักคนเก่า ฉันจะทิ้งเข้ามาเป็นแฟนเก่าทำไมล่ะ แล้วมาเอาเธอทำไมล่ะ แต่ตอนนี้มันผ่านทุกอย่างไปหมดแล้ว เราก็แค่เป็นคนรักที่ดีต่อกันนะวันนี้ จริงๆรุ้งมีสิทธิ์อธิบายนะคะ รุ้งไม่จำเป็นจะต้องทำทุกอย่างให้ถูกใจเขา รุ้งก็มีสิทธิ์เหมือนกันที่ เอ๊ะ ก็เธอทำอะไรแบบนี้ไม่ถูกใจฉันเหมือนกันนะ จะมาถามแต่เรื่องที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ คือพี่ก็แอบเดาไปเรื่อยนะคะว่าเรื่องส่วนตัวที่ว่านั้นคืออะไร และเรื่องบางเรื่องไม่เห็นจำเป็นต้องบอก และเรื่องบางเรื่องการถามคือการไม่ให้เกียรติ เออ พี่รู้สึกแบบนั้นนะรุ้งนะ
ค่ะ เพราะคนเรายังไงก็เปลี่ยนอดีตไปได้อะรุ้ง
ค่ะ ใช่
ก็ต้องถามกันแหละว่าจะอยากรู้ไปทำไม ในเมื่อรู้ไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา
ค่ะ
เปลี่ยนอะไรแปลงอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรก็ไม่ได้ ในขณะเดียวกันนั้นมันก็จบไปแล้วด้วย
ค่ะ
งั้นจะมาพูดกันทำให้มันไม่สบายใจไม่มีความสุขไปเปล่าๆทำไม
อืม
ไม่เห็นมีเหตุผลอะไรเลยอะค่ะ เนาะ
ค่ะ
เออ
นะ <chuckles> ประหลาดดีนะคะ
มีมีความน่ารำคาญจริงอย่างที่ว่า
<laughs> ตายละ น้องถ้าเกิดว่าเขามาฟังอยู่เนี่ยนะ
<chuckles>
เขาจะยิ่งมาแบบว่ามาแบบว่ามาด่าพี่หรือเปล่าคะเนี่ย น้องอุ่มนะคะ หนูชอบดูรายการของพวกพี่มากๆเลย ไม่คิดว่าวันหนึ่งหนูต้องได้มาแชทคุยกับพี่ๆ หนูกับแฟนอยู่ด้วยกันมาจะสี่ปีแล้ว ลูกคนโตสองขวบ คนในท้องหกเดือน แฟนมักจะชอบมีคำพูดที่ดูถูกเรามาตลอด และชอบเอาหนูไปเปรียบเทียบกับแฟนเก่า ว่าแฟนเก่าดีแบบนั้นแบบนี้ ตัวหนูมีแต่ข้อบกพร่องงานการไม่ทำ ซึ่งหนูต้องดูแลลูก และตอนนี้หนูก็ยังท้องอยู่ ไม่มีงานที่ไหนเขารับ เขาชอบเอาอารมณ์และความคิดตัวเองเป็นหลัก ทุกครั้งที่เขาไม่พอใจ เขาจะชวนทะเลาะขุดเรื่องเก่าๆมาพูดแล้วก็ไล่หนี บางครั้งก็ด่าทอยันพ่อแม่ แต่ละมีประโยคไหนที่ดูรักกันบ้างคะลูก
อืม
บางทีก็ทำร้ายร่างกายทั้งที่หนูท้องอยู่
อุ๊ยอันนี้อันตราย
ตลอดเวลาที่เขาไล่เขามักจะเอาแต่ลูกคนโตและพูดว่าให้หนูไปหาพ่อใหม่ให้ลูกในท้องเอง โอ้แย่จังเลยอ่ะ หนูควรทำยังไงดีคะ เขาถึงจะเห็นความดีของหนูบ้าง แต่ก่อนแรกรักเขาไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะคะ หนูหวังว่าสักวันเขาจะคิดได้แล้วกลับมาเป็นคนเก่าที่ดี
เออ
น้องจะเอาอะไรมาหวังคะลูก
สิ่งที่พี่เป็นห่วงน้องอุ๋มก็คือความหวังของน้องอะบางทีมันอาจจะไม่เป็นจริงก็ได้
ค่ะ
คือบางทีคนเราเป็นไปได้ค่ะที่มันมีการเคลื่อนตัวของวิธีคิดเนาะ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าบอกว่า อืม ในที่สุดแล้ววันหนึ่งเขาจะกลับไปเป็นคนเก่าที่แสนดี พี่ก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยมีเหตุผลอะไรหรือมีวิธีอะไรที่จะทำแบบนั้นได้ ในที่สุดแล้วอะค่ะ
ค่ะ
เราคงต้องยอมรับความจริงว่าวันนี้เขาเป็นแบบนี้ ย้อนกลับไปอีกทีพี่ยังคงพูดเรื่องเดิมอยู่พี่พี่รับไม่ได้กับการทำร้ายร่างกายของผู้ชายกับผู้หญิง
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่น้องกำลังท้องลูกของเขาอยู่พี่ว่าอันนี้ใจร้ายมากจริงๆแล้วก็อย่างที่พี่อ้อยว่าค่ะตั้งแต่อ่านมายังไม่รู้เลยว่าความชื่นใจอยู่ตรงไหน
แย่มาก ค่ะ
หาข้อดียังไม่เจอเลย
จริง
เพราะฉะนั้นถ้าน้องจะบอกว่าน้องจะก้มหน้าก้มตาตั้งใจนะคะเป็นคนดีทำความดีต่อไปเรื่อยๆแล้วมีความหวังว่าสักวันหนึ่งผู้ชายคนนี้จะหันกลับมามองเห็นและกลับเป็นคนที่ดีอย่างที่เคยเป็นพี่กลัวว่าความหวังของน้องมันจะไกลเกินไปหรือน้องอาจจะไม่รอดชีวิตไปถึงวันนั้นก็ได้อะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเขาทำร้ายร่างกายแบบนี้
หรือแม้แต่วิธีการพูดอะค่ะ ฉันน่ะลูกคนโตนะ เธอไปหาพ่อใหม่ให้ลูกในท้องแล้วกัน โอ้โฮ
อืม
การดูถูกแบบนี้มันแย่มากค่ะน้อง อุ๋มจ๊ะ ในที่สุดแล้วการให้เกียรติเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ เราคือภรรยาและแม่ของลูกเขาเนาะ ทำไมถึงไม่ให้เกียรติกันขนาดนี้ แล้วก็เอาแต่พูดว่าหนูมีข้อบกพร่องงานการไม่ทำ
เดี๋ยวก่อนนะงานการไม่ทำตอนนี้หนูกำลังทำงานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็หนักหนาที่สุดนะคืองานเป็นแม่ของลูกทั้งสองคน
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อยู่ข้างนอกคนอยู่ในท้องอีกคนนึงนี่คืองานที่หนูหนักมากนะคะ
อืม และอีกอย่างหนึ่งค่ะ น้องบอกว่าเขาทำยังไงเขาถึงจะเห็นความดี พี่ว่าความดีใช้ให้ถูกคนค่ะ อย่าทำดีกับคนไม่ดี อย่าทำดี ดี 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 จนกระทั่งแล้วรู้สึกว่าตัวเอง ว้า ทำไมทำดีแล้วไม่เห็นค่า แล้วต้องทำเข้าไปอีก ทำดีจงทำดีเพื่อตัวเองภูมิใจนะคะ อย่าทำดีเพื่อเอาชนะใจใคร เพราะคนบางคน น้องดีแทบตาย สุดท้ายเขาก็เป็นแบบเนี้ย
คือถ้าเป็นคนดีนะน้องทำดีนิดนึงเขาก็จะมองเห็นแล้วแหละเพราะคนดีจะมองเห็นความดี
ค่ะ ใช่ ค่ะ แต่นี่ไม่ใช่เลยนะคะ
เฮ้ จ้ะ
ยังไงก็ตาม
แต่พี่ก็ แอบหนักใจแทนเนาะเพราะลูกก็
ใช่
มีอยู่แล้วก็นี่ก็คือคงไม่ได้ทำงานทำการจริงๆเพราะว่าก็เลี้ยงลูกแหละเนาะ
ใช่ แต่ว่าน้องต้องหา
ไม่
หาอะไรก็ตามที่พอจะเป็นทางรอดของตัวเองเหมือนกันนะคะ
อืม คือแต่ตอนนี้ยังไงก็ตามค่ะอุ๋มดูแลตัวเองกับดูแลลูกก่อนลูกในท้องเนาะรอให้ลูกคลอดออกมาก่อนดูแลตัวเองให้แข็งแรงดูแลลูกให้แข็งแรงก่อนเรื่องอื่นจะยังไว้คิดทีหลังแล้วก็ค่อยๆวางแผนวางแผนของตัวเองไปว่าเฮ้ยถ้าเกิดวันหนึ่งถ้าเราทนไม่ไหวแล้วจริงๆนั้นเราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงบ้างครอบครัวเราคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเพื่อนฝูง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หรือใครที่พอจะพึ่งพาได้บ้างอันนี้คิดไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่า
อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็ดูแลตัวเองกับเรื่องของสุขภาพของตัวเองและลูกก่อน
ค่ะ นะคะ น้องกิ้งค่ะ เอ่อ หนูกับแฟนโทรกันทุกวันค่ะ เขาเล่นเกม หนูก็เปิดกล้องนั่งมองหน้า หนูสองคนทำแบบนี้มาโดยตลอด ตั้งแต่คบกันมา หนูถามเขาตลอดว่าอึดอัดไหม อยากได้เวลาส่วนตัวไหม เพราะหนูดูติดเขามาก เขาก็บอกว่าไม่อึดอัด เวลาของเขาให้เราหมดเลย หนูก็เลยทำแบบเดิมมาตลอด แต่พอช่วงนี้เขาไล่หนูไปหาคนอื่น <chuckles> เดี๋ยวนะ อ๋อ คือหนูให้เปิดจอแล้วหนูก็จะคอยมองหน้าเขาตลอดเวลา แล้วถามว่าอึดอัดไหมเนี่ยนะ เขาบอกว่าไม่ แต่ตอนนี้เขาไล่หนูไปหาคนอื่นแล้วนะคะ คือพูดอะไรไม่นึกถึงความรู้สึกหนูเลย ทะเลาะกันทีไรก็เป็นหนูตลอดที่ต้องเป็นฝ่ายเปิดใจคุยกับเขา เขาไม่สนใจหนูเลยค่ะ แล้ววันนี้หนูก็ทำแบบเดิม โทรไว้แบบเดิม เขาบอกว่าอย่าจ้องหน้าเขา เลิกจ้องมันอึดอัด เลิกจ้องสักทีมันอึดอัด หนูก็เลยวางสายแล้วก็ออกมา เพราะหนูทนกับคำพูดเขามาเยอะแล้ว หนูอยากรู้ว่าหนูควรทำยังไง
เอาจริงๆนะน้องกิ้งเริ่มต้นจากเรื่องแรกเลยก่อนก็คือ พี่ก็แอบไม่เข้าใจนะ ว่าทำไมหนูถึงได้จะรักเขาและติดเขาขนาดที่ต้อง
<chuckles> เปิดหน้าจอ
เปิดกล้องแล้วมองเขาอยู่ตลอดเวลา เอาจริงๆค่ะ ความเป็นจริงของชีวิตคนเราเนาะ เราต่างคนต่างต้องมีเวลาส่วนตัวจริงๆ
ค่ะ
เวลารักกันใหม่ๆอ่ะเจ๊กิ้งมันก็อะไรก็ได้แหละ ก็ก็อืมโอเคโอเค แต่พอระยะยาวอ่ะ มันเหมือนมันต้องกลับมาสู่ความเป็นปกติอ่ะ ความสัมพันธ์ของคนปกติ มันไม่มีใครหรอกที่มาเปิดกล้องแล้วนั่งจ้องหน้ากันอยู่ทั้งวันแบบนี้
ค่ะ
งั้นพี่แอบเข้าใจเขานะ ในมุมหนึ่งก็คือเข้าใจเขา
ค่ะ
น้องก็บอกว่าทำไมวันนั้นบอกโอเค ก็อย่างที่บอกแหละน้อง คนรักกันใหม่ๆ อะไรก็โอเคจริงๆ
ค่ะ
แต่ระยะยาวอ่ะมันไม่โอเคอ่ะ มันทำยังไงล่ะ
คือดูสิเขาบอกเขาไล่หนูไปหาคนอื่นแล้วไปเปิดกล้องที่อื่นไป
อืม
<chuckles> คือ คือตอนนี้หนูควรทำยังไง พี่ว่าหนูควรตั้งสติก่อนค่ะ เวลารักกันเราควรมีพื้นที่ส่วนตัว ไม่ใช่มีพื้นที่ส่วนเราอยู่ตลอดเวลา และคนเรานะ ถ้าเกิดรักกันจริงอ่ะ ไม่ว่าเขาจะอยู่ตรงไหน ยังไงก็น่าจะรักกันและซื่อสัตย์ต่อกัน ไม่ใช่การเปิดกล้องจะทำให้เขาดูรักเรามากขึ้น หรือการที่เขาไม่ยอมให้เราเปิดกล้อง จะทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย หรือเขาจะไปมีคนอื่น เอาเป็นปกติอย่างที่บอกค่ะเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดามีพื้นที่ส่วนตัวค่ะกิ้ง ระหว่างนี้ไหนลองเปิดใจแล้วคุยกันซิ เธออึดอัดมากใช่ไหม ฉันขอโทษนะ ตอนนั้นฉันก็แบบว่าเพ้อทีเดียวเชียวแหละ ฉันคลั่งรักสุดฤทธิ์เลย ตอนนี้แบบไหนที่ควรจะเป็น เธออยากให้เราเป็นความรักกันแบบไหน หรือเป็นคู่รักกันแบบไหนที่จะใช้วิธี วิธีการไหนในการดูแลกัน พี่อ้อยว่าต่อให้เราจะคบกันมานานขนาดไหน หรือว่าบางทีอาจจะคบกันสั้นๆ ก็เปิดใจคุยกันได้นะคะ จะได้ปรับจูนกันถูก ไม่อย่างนั้นน่ะเราจะเดากันผิดอ่ะฉันก็จะเดาตามวิธีของฉันว่านี่ไงวิธีการแบบนี้คือการแสดงออกซึ่งความรักมาก แต่การอยากให้กับการอยากได้บางทีไม่เหมือนกัน แรกๆแบบนี้เขาก็อืมดีจังเลยนะ แฟนมานั่งจ้องตลอดเวลา ไปๆมาๆชักแบบเฮ้ยเดี๋ยวเธอไปทำอย่างอื่นกันบ้างก็ได้มั้ง เพราะนี่คือชีวิตจริงนะคะ
ค่ะ น้องอุ๋งอิงค่ะ บอกว่าพี่คะ
ค่ะ
การคบกับแฟนเก่าของเพื่อนมันผิดไหม คือเราไม่ได้ตั้งใจคบกันนะคะ
อืม
แต่บังเอิญคุยกันถูกคอ ก็คุยกันมาเรื่อยๆ จนความสัมพันธ์มันพัฒนาขึ้น เราก็รู้นะคะว่าเป็นแฟนเก่าของเพื่อน แต่ความรู้สึกมันห้ามกันไม่ได้จริงๆ พอเราจะคบกันเราก็เลยไปบอกเพื่อนตรงๆ เพราะไม่อยากให้เพื่อนได้ยินจากปากคนอื่น และหวังว่าเพื่อนจะเข้าใจ แต่เพื่อนโกรธเรามาก บอกว่าเราหักหลัง เราเป็นเพื่อนกันมาหกปี สนิทกันไม่เคยทะเลาะกันเลย
อืม
จนมาถึงวันนี้เขาจะตัดขาดความเป็นเพื่อนกับเรา เราเจ็บมากไม่อยากเสียเพื่อนคนนี้ แต่เราก็ไม่รู้จะทำยังไง ทำได้แค่ขอโทษ เขาสองคนคบกันได้ไม่ถึงสามเดือน แล้วพวกเขาก็เลิกกันเกือบปีแล้ว
<chuckles> เออ อันนี้พี่เข้าข่ายว่าเพื่อนหนูใจแคบไปหน่อยนะ
อืม พี่เข้าข้างอู๋อีกอะกรณีเนี้ย
ใช่ๆ ค่ะ เขาเลิกกันไปเกือบปีแล้วอะ แล้วในที่สุดแล้วเราก็ยังอุตส่าห์แสดงความบริสุทธิ์ใจนะว่าเราเป็นคนไปบอกเขาก่อน เอาจริงๆอะ หนูไม่ต้องบอกยังได้เลยนะคะ จะว่าไป เพราะว่าก็เขาเลิกกันแล้วไง
อืม มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราต่างหาก
ใช่ แต่ในเมื่อหนูทำทุกสิ่งทุกอย่างในส่วนของเพื่อนแล้ว ก็แล้วแต่เพื่อนของหนูแล้วกันค่ะ อยากจะให้หนูยังไง จะโกรธมากขนาดไหน ก็ทำไมอะ ก็ฉันไม่ได้คบซ้อนน่ะ
อืม
และผู้ชายคนนี้เขาก็เลิกกับเธอมาตั้งนานแล้วไง ไม่รู้สิ อุ๋งอิง พี่ว่าเราทำดีที่สุดในจุดของเรา แต่ถ้าตรงนั้นเขาจะมองว่าเราผิดหรืออะไรก็ตามที แล้วแต่สิทธิ์ของเขา แต่เรารู้แล้วกันค่ะว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องแค่ไหน
ค่ะ แล้วอุ๋งอิงบอกว่าเป็นเพื่อนกับเขามาตั้งหกปีแล้ว
ค่ะ
สนิทกันมาก เออแปลกดีเนอะบางทีคนเรารู้จักกันมาตั้งนานแต่อาจจะไม่ได้รู้จักกันดีก็ได้
อืม ค่ะ
พอเวลาที่มันมีปัญหาอะไรสักอย่างนึงเกิดขึ้นน่ะ เราก็เลยได้เรียนรู้ว่าอ๋อเพื่อนเขาเป็นยังไง คือถ้าตราบใดก็ตามที่ไม่ไม่ไม่ทำให้เขารู้สึกว่าถูกแย่ง เอาเรียกว่าถูกแย่งแฟนแล้วกันซึ่งความจริงมันเป็นอดีตเป็นแฟนเก่าไปแล้วนะแต่เขาอาจจะลุกขึ้นมาแบบโวยวายแบบนี้ได้เนี่ย
ค่ะ อืม
ก็เพราะเขาเป็นคนแบบนี้แหละเนาะอาจจะมีอะไรบางอย่างในตัวของเพื่อนเราที่หกปี
ค่ะ
อาจจะไม่ได้ทำให้มองเห็นกันจริงก็ได้
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็ได้มาเรียนรู้กันตอนเห็นใจกันแบบนี้ค่ะเขาบอกคนเราไงเนาะกว่าจะเห็นใจกันได้อะมันต้องมีสถานการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้น
อืม จริงมันต้องมีโจทย์
เออบางคนก็ใช้วิธีลองใจ พอลองใจเนี่ยปุ๊บบางทีก็ได้เห็นใจก็มี แต่อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วทำให้เราได้
ค่ะ
ได้รู้จักเพื่อนคนหนึ่งแล้วกันแต่พี่ก็รู้สึกว่า
ค่ะ
มันก็ไม่จำเป็นถึงขนาดว่า เออ อยากจะแบบเสียดายเพื่อนมาก ก็เลยต้องไปเลิกกับคนคนนั้นมา
ค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องไม่ต้อง
เออทั้งที่ความจริงแล้วเรากับผู้ชายคนนั้น เอาจริงๆนะคะ เราก็เริ่มจะเรียกว่าอะไรเริ่มคบกันเนาะ
ค่ะ
ก็ยังไม่รู้หรอกว่าต่อไปข้างหน้ามันจะเป็นยังไง แต่ในมุมพี่พี่ว่ามันเป็นคนละเรื่องกันเลย มันไม่เกี่ยวกัน
อืม
เราไม่ได้ควรจะต้องจำเป็นต้องเสียสละแฟนเพื่อให้เพื่อนสบายใจ หรือถ้าสมมติว่าวันหนึ่งแฟนใครก็ตามมาบอกว่าไม่อยากให้เราคบเพื่อนคนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องอีก
ค่ะ
เพราะเราก็คงไม่ยอมทิ้งเพื่อนเพื่อจะเลือกแฟน เราไม่ได้ตั้งใจจะเลือกใคร แต่เรากำลังเลือกความถูกต้องต่างหาก
ค่ะ
นะอุ๋งอิงนะค่ะ
นะคะ อ่ะ ในทุกเรื่องค่ะที่เล่าสู่กันฟังนะคะ เข้าใจแหละเวลารักเขาเนอะ เราอาจจะลืมมองในบางมุม เราเอาคำถามเข้ามามาคุยกันในพอดแคสต์แบบนี้ เผื่อว่าหลายๆคนที่ฟังอยู่จะได้เอาวิธีคิดไปถามตัวเองด้วยนะคะ บางคนเจอเรื่องเดียวกันก็จะได้คำตอบ บางคนอาจจะเจอเรื่องอื่น แต่พอฟังเรื่องของคนอื่นๆ กลับได้คำตอบในเรื่องของเราเอง
เป็นเรื่องของการเรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตคนอื่นด้วยกัน
ใช่
ค่ะ
นะคะ รักเก่าๆค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากในการติดตามกันนะคะ มีคำถามก็ส่งเข้ามาได้ก่อนในเพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวแฟนเพจนะคะ แล้วก็จะได้มาตอบกันแบบนี้ แล้วยังมีอีกหนึ่งพอดแคสต์นะคะ คือพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัว อันนั้นเนี่ยมีแขกมานั่งคุยกันเลย หลายๆคนถ้าอยากมานั่งคุยในตัวต่อตัวก็ส่งเรื่องราวมาได้ก่อน ส่งเบอร์โทรกลับนะคะ พอมานั่งคุยกันปั๊บ แล้วก็มีรูปแบบของพอดแคสต์ด้วย ลอง search เข้าไปใน Apple Podcast หรือว่าในแอป Podcast ที่เรามี แล้ว search คำว่าพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวได้นะคะครั้งต่อไปเจอกันในเรื่องอะไรติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ episode ที่แล้ว ใครมีเรื่องราวอยากจะถามพวกพี่นะคะ ทิ้งคำถามเอาไว้ทาง inbox Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ